โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jujutsu Kaisen Phantom parade นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้เนี่ย
いいね。次もその調子で。
อันนี้ก็ทำภารกิจทั้งหมดแล้ว
おめでとう。
นะครับ
すべて終了だ。
ก็
スクナは全部食ってある。
เดี๋ยววันนี้เราจะมามีการสุ่มกาชากันด้วยนะ ก็จะใช้ตั๋วนั่นแหละ นะครับ ในการที่จะ สุ่ม นะครับผม ก็ รับ
スクナは全部食ってある。
พาร์ทหมดแล้วนะครับ
鍛錬ですね。
กดเนี่ยในตัวของส่วนของตัวละครก็มีประมาณนี้อยู่ นะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร นะ
ここでは。
แต่ถามว่ามีตัวเก่งก็มีนะ มันก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ครูใหญ่ผมก็พยายามปั้นอยู่
スクナは全部食ってある。
พยายามปั้นเรื่อยๆ ผมจะพยายามจะปั้นทุกตัวที่มีประโยชน์นะ ส่วนเนื้อเรื่องก็9บท9แล้วนะครับ เนื้อเรื่อง ก็เดี๋ยวเรามาเปิด ตั๋วตรงนี้ดีกว่า นะครับ ว่า เราจะได้อะไรมาเพิ่มไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่า ก็เนี้ยเรทตัวละครก็มีประมาณนี้เลย 11% เท่ากันหมดเลย นะครับ ประมาณนี้ ขอ อยากถามว่าอยากได้ตัวอะไร ผมอยากได้โกโจนะ จริงๆ ต้องมาแล้วแหละนะครับ นี่ใช้สูตรเลย เปิดครับ ขอแหละต้องมานะ ต้องมาให้ผมสักหน่อยแล้วล่ะ มาไหม โกโจซาโตรุ มาให้หน่อย เอาให้หน่อยนะครับ อยากได้จริงๆ
完璧も理不尽も
ปุ๊บเป็นใคร
答える義務がどこにある。
โนบาระเหรอ อุ้ย ก็ ถือว่าดีอยู่นะครับ โนบาระ ไม่เกลือนะ โนบาระเนี่ย ผมว่าเป็น ตัว damage ธาตุดินที่แรงเลยนะ ถือว่าใช้ได้ทุกคน
鍛錬ですね。
ไม่ ได้แย่นะ เอาตรงๆคือไม่ได้แย่นะครับ โนบาระเนี่ยเป็นตัว damage เดี่ยวที่โคตรจะแรงเลยนะ สามารถสะสมได้ด้วย สะสม damage อะแบบเราตอกตะปูไปเท่าไหร่มันก็น่าจะแรงเท่านั้นประมาณนั้นนะ เอาที่ผมเข้าใจนะ ก็เดี๋ยวผมจะปั้น ใส่สุดเลยนะครับสำหรับโนบาระ จะได้มาเป็นตัว damage ให้ผมได้เพิ่มเติมในทีมอะไรเงี้ยเนาะ ก็ เปิดไปละ ไม่มีอะไรละ เพชรก็หมดนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวละครประมาณนี้ ยูจิก็จะตันแล้วนะครับ
そろそろいける。
ก็ แต่ก็ขาดของอีกเยอะแหละจริงๆอะนะครับ ก็ประมาณนี้ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมมาเปิดตัวฟรีเฉยๆนะครับผม
相手には。
ไปละ